ออกห้าง1.2 ล้านซื้อกับแซนวันนี้ประหยัดไป 6 แสน กว่า โอ้โห ราคาครึ่งๆเลย
กับ MU-X คันนี้ปี 2017 เครื่องแค่พัน
1.9 เท่านั้นนะคะมาดูเลยค่ะ ข้างหน้า โอ้โห รวมๆแล้วก็คือสวยเลยค่ะ คันนี้นะคะ
ไฟใหญ่ๆ ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเป็น two-tone เนาะเป็นสีบอลเทาแล้วก็
บอลเทาค่ะคันนี้
สีเทาเข้ม
โอ้โห ยางคันนี้นะคะ ซูมมาดูใกล้ๆเลยนะคะ ใหม่เอี่ยมนะคะคันนี้ขอบ 16 เลยนะคะ มาดูเลยข้างๆ
เป็นยางใหม่ด้วย
ตัวนี้เป็นอะไรคะน้องโน
ตัวบันไดขึ้นค่ะอันนี้
โอ้โหบันไดขึ้นรถเรียบร้อยนะคะมาดูข้างหลังกันเลยค่ะ
มาให้เรียบร้อย มาดูด้านหลัง นี่ตัว Isuzu
โอ้โห ใช่คันนี้เลย
ตัวนี้เป็นฉลอง 60 ปีของ Isuzu เนาะ MU-X
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์หลังมาให้เรียบร้อย
เซ็นเซอร์หลังนะคะ
ค่ะ
2 จุดนะคะ มาดูข้างในเลยค่ะ โอ้โห จะบอกว่ากี่ที่นั่งเชียว มันทุกได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
7ที่นั่งคันนี้ แล้วก็เจ้าของเดิมปูพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะคะคันนี้ โอ้โห
ค่ะ
เจ้าของดูแลมาก ดูแลดีมากเลย
ก็คือสำหรับคนขนของอะเนาะแล้วก็ครอบครัวใหญ่ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์
จริงๆแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์
ค่ะ ไปดูข้างในกันดีกว่า
เชิญเลยค่ะ โอ้โห คันนี้นะคะ ถึงจะเป็นปี 17 นะคะ แต่ยังเป็นเกียร์ออโต้อีกด้วยนะคะ คันนี้ โอ้โห สภาพรวมๆ คือสวยมากๆ เบาะอะไรน้องโน
เบาะหนังสีดำภายในเป็นสีดำเนาะเป็นแบบเขาเรียกว่าสีดำเป็นสีที่ดูแลง่าย
สีดำ ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็ดูแลแบบมีความสะอาด
ใช่ดูแบบขับแล้วสปอร์ตอะค่ะ
สะอ้านเนาะ ใช
คันนี้แบบว่าดำๆ
่
ข้างนอกเป็นบอล เอ้ยข้างนอกเป็นบอลบอล
ค่ะ
ข้างในเป็นดำๆถูกต้อง
เกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วปี 2017 เนาะ
โอ้โห ใหม่เอี่ยมมากเลยอะน้องโน
แต่คันนี้ที่ว่าหายไปครึ่งที่กฤษดาขายเพียงแค่
โอ้ ถูกต้อง 679,000 ราคานี้เหรอ ราคานี้ก็ไม่ขาย ดูมาจากคลิปนี้เอาไปเลย 679,000 เท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โห
หายไปเยอะมาก
ถูกต้อง ครึ่งๆเลยอะค่ะ ประหยัดไป 600,000 กว่า
ค่ะ
เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ซื้ออีกคันยังได้เลย
รถคันนี้เหมาะกับใคร
เหมาะกับครอบครัว
เหมาะกับรถครอบครัวด้วยแล้วก็ใครที่อยากได้ความประหยัดเนาะคัน่นี้คือตอบโจทย์เพราะว่าเครื่องแค่ดีเซล
ถูกต้อง ใช
1.9 เนาะ
ถูกต้องค่ะ
1,900 คือมัน
ปียังใหม่อยู่ด้วยซ้ำไม่ได้ปีเก่าเลยนะคันนี้
ประหยัดมาก ใช่ ยังใช้ได้
อันนี้ยังไม่แกะเลยค่ะ ดูสิ
ดูดิคอนโซลเขาให้มาให้เรียบร้อยแล้วก็มีพวกแบบว่าออปชั่นต่างๆให้เลือกใช้
จัดเต็มจัดหนักเลยค่ะคันนี้
ค่ะดูด้านหลังไหม
ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกับน้องโนกันเลยค่ะ
ค่ะ
นั่งเป็นยังไงบ้างคะน้องโน
ด้านหลังมากว้างมาก
โอ้โหนั่งเป็นยังไงบ้าง
กว้างมากให้ทิวทัศน์ที่แบบว่ากว้างแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบออปชันลูกเล่นให้นิดหน่อยเป็นพวกแบบว่าวางของเนาะหิ้วพวกถุงใครที่นั่งข้างหลังอันนี้คือนั่งได้ประมาณ7คนเนาะ
เนาะ ใช่ 7 คนเลยคันนี้
นั่ง7 คนคือเยอะมากๆแล้วก็ไม่แคบเกินไป
ใช่ค่ะกว้างคันนี้
ใครมีลูกมีหลานเนาะให้นั่งข้างหลังได้
ถูกต้องมาทั้งครอบครัวได้เลยค่ะ มาทั้งตระกูลยังได้เลยเนาะ
อันนี้สังเกตว่าเปียขาไม่ติดเลยแล้วก็หัวคือไม่ติด นั่งสบาย
ที่เน้นเลยน้องเปียดูพรมเขาสิเขาปูพรมมาแบบทั้งคันเลยนะคะคันนี้แบบเจ้าของเก่าคือดูแลดีมาก
ใช่ ใช่
แบบปูมาหมดเลยทั้งคันเลยนะคะ
อ้าวปุ๊บ
โอ้โหยังมีที่วางขวดน้ำวางมืออีกต่างหากเนาะ
ใช่ พักแขน อันนี้ให้แบบ คือสภาพยังดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ราคาหายไปเป็นครึ่งเลย คันนี้คือว่า
ครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบความประหยัด
ใช่ ถูกต้อง
มีครอบครัวเยอะ
อืม
อยากขนของเยอะ ไปเที่ยว ไปต่างจังหวัดนี้ได้ไหม
ได้น้องโนคุ้มเลยคันนี้
แล้วตัวนี้แบบว่า ขับเคลื่อนด้วย2ล้อก็จะประหยัดไป
ใช่ค่ะ
คันนี้ติดต่อได้ยังไงบ้างพี่แซน
ติดต่อแซนเลยนะคะคันนี้นะคะ 083-222-2203 Kitsadagoodcar แล้วก็ที่สำคัญ
มี www ด้วยนะ
มาจากคลิปนี้นะ
ค่ะ
เอาไปเลย 679,000 เท่านั้นหรือจะเข้าไปดูในเพจเรา
ค่ะ
ชื่อเพจอะไรคะ
Kitsadagoodcar หรือโชว์รูม Kitsadagoodcar โชว์รูมมือสองเนาะ แล้วก็เป็น www ดูรถมือสอง .com ด้วยค่ะ
ค่ะ เข้ามาดูได้เลยวันนี้แซนกับเปียโนไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย